ข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ทหารไทยหลั่งน้ำตาอัดคลิประบาย พยายามปกป้องชายแดน แต่กลับเจอคนคิดขายชาติ พร้อมคำถามถึงรัฐบาล หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้กลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์นะคะ เมื่อทางเพจ Facebook ได้มีการโพสต์คลิปของทหารไทยนายหนึ่ง ที่ระบายความรู้สึกทางน้ำตา ถึงสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาค่ะ ในคลิปนะคะ เผยให้เห็นทหารไทยคนดังกล่าว ระบายทางน้ำตาถึงการเสียสละ เพื่อที่จะยึดคืนพื้นที่ แต่กลับมีคนพยายามขายชาติ ทำให้ความพยายามของทหารต้องสูญเปล่า นอกจากนี้เขาได้กล่าวต่อว่าทหารทุกคนรู้แต่พูดไม่ได้ เพราะเรามีกฎระเบียบมีวินัยพูดไม่ได้ ถ้าพูดไปก็คือผิด เพราะเราอยู่ภายใต้กรอบกฎหมายของรัฐไทย ของประเทศที่เรารักเคารพและหวงแหน ทางนี้คลิปที่เผยแพร่มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์จำนวนมาก ถึงความไม่พอใจและตั้งคำถามในสังคม ถึงความโปร่งใสในการจัดการปัญหาชายแดนกันเต็มไปหมดเลยนะคะ แต่ประเทศไทยไม่ต้องมีนักการเมืองจะดีกว่าไหม ยุบการเมืองและรัฐบาลชุดนี้ด่วน ไล่นักการเมืองออกประชาชนอยู่ข้างทหาร ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ